สวัสดีทุกคนมาทำนมนางยักษ์จากการใช้ซันสุบัสกัน อันนี้เราจินวุกซองสุดท้ายของเรา ซองเล็กสุดท้ายเลย เรา นมเรามันหมดอายุ ก็เลยต้องใช้น้ำเปล่าแทน เมื่อกี้เป็นเสียงไอของน้าเราเองนะ เสียงน้าไปละไปละน้าไปละน้าไปละ ฉีกเลย แล้วก็ อ่ะ ใครมีถ้วยแบบนี้ ก็ใช้ได้เลยไม่มีถ้วยก็ใช้ได้นะคะ ก็หมุนวนไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วลืมอะไรอีก บีบลงไปเลย เฮ้ยก็ได้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ด็อกเตอรี่เดี๋ยวนะเพื่อเราทำอะไรกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งขยะก่อนเรามีถุงขยะ เดี๋ยวเราไปใช้น้ำเปล่าเทใส่ฝา นะคะ เพราะว่าถ้าเราเทเอง คือมันจะเยอะกว่าเนาะ น้ำน้อยเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราไว้เข้าปากนะคะ ก็เติมไปอีกนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้แล้ว มากินกันนมนางยักษ์จากซันสุบัส รสของจินวุก แล้วก็จะเหลือของ ตัวเปอร์นะ เหลือของเปอร์ก็คือเป็นรส อันนี้ กับอันนี้ บ๊ายบาย